ปัญญาญาณปางก่อนเลือนรางหายไป เมื่อมีกายต้องกรำทุกข์เวียนวนอย่างนั้น
การได้สักการะบูชาพระพุทธรูปปางไสยาสน์
อวิชชามากมายมามัดใจอยากเปลี่ยนผัน
ก็เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้รำลึกการเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เกี่ยวกรรมกันมาแสนนาน มือ
รายการพลังใจโดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณฐีพัฒน์ ชัดพลรัตน์ หรืออาจารย์โต้ง ขอเชิญชวนญาติธรรมร่วมเดินทางตามรอยแห่งพุทธประวัติ และชมลักษณะทางพุทธศิลป์ที่งดงามเป็นเอกลักษณ์ กับกิจกรรมไหว้พระนอนเสริมบารมี กราบพระดีสามเมือง เพื่อความเป็นมงคลแห่งชีวิต
ใจพุทธะต้องห่างหาย
ร่วมสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดอยุธยา กราบสักการะพระพุทธไสยาสน์ที่งดงามมากองค์หนึ่งของประเทศ ณ วัดป่าโมกวรวิหารจังหวัดอ่างทอง กราบสักการะบูชาหลวงพ่อพระนอนจักรี จังหวัดสิงห์บุรี ปูชนียวัตถุที่ทรงไว้พึงปาฏิหาริย์ล้ำค่า
นิพพาน
ทุกท่านที่ร่วมเดินทางในวันเสาร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ จะได้รับของมงคลจากท่านอาจารย์โต้ง สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ ห้า และ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ หก
สายน้ำเอ่ยคือการที่มันไหลไป แม้ร่างกายต้องสลายแล้วพลันดับไป